ล็อกดาวน์รอบนี้ เรามาหัดเรียนร้องเพลงกันเถอะ กับคลาสเรียนร้องเพลงออนไลน์ เรียนสดตัวต่อตัว โดยหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อการเรียนออนไลน์โดยเฉพาะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ตั้งแต่เทคนิคการหายใจ การใช้ลม การใช้กระบังลม การวอร์มเสียง พัฒนาทักษะการฟัง ตลอดจนเทคนิคการร้องเพลงขั้นสูง
อืมโดเรมีฟาโซฟามีเรโด โอเค
ออกแบบการเรียนการสอนรายบุคคลเพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย ทั้งแนวคลาสสิก พ็อป ร็อก แจ๊ส และอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายในการพัฒนาความสามารถพิเศษ สอบวัดระดับ ทำคลิป cover หรือแม้กระทั่งเป็นศิลปินมืออาชีพ เราจะพาคุณให้ถึงเป้าหมาย เสริมจุดเด่นพัฒนาจุดด้อย เพราะความสำเร็จของผู้เรียนคือเป้าหมายของเรา แล้วพบกันที่ Klavier Chateau Music ครับ